สวัสดีครับ ผมเซลแบงค์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมบ้าน Suzuki ออโตโมบิลสาขาพัฒนาการ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Suzuki Fronx GLX Plus ก็สำหรับ Suzuki Fronx ที่ อยู่กับเราคันนี้นะครับ เป็นรุ่นGLX Plus นะครับ หรือว่ารุ่นท็อปคันนี้พิเศษเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสี เรียกว่าสีเปิดตัวเลย เป็นสีฟ้าหลังคาดำนะครับ คันนี้ก็จะเพิ่มจากราคาปกติ 10,000 บาทนะครับ ก็สำหรับรถคันนี้นะครับ มีการตกแต่งนะครับ เป็นฟิล์มของ Vox Ceramic นะครับ เป็นบานหน้า 60%แล้วก็รอบคัน 80%นะครับในส่วนอื่นๆก็จะเป็นเดิมๆของเขาเลยนะครับ ตัวท็อปเขาก็จะได้เป็นล้อสีดำมาให้นะครับ แล้วก็มีระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กล้อง 360 องศานะครับ แล้วก็ blind spot นะครับ แล้วก็มีตัวเบรกฉุกเฉินให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีตัว Adaptive Cruise Control มาให้นะครับสำหรับใครที่สนใจตัว Suzuki Fronx นะครับ โชว์รูมของเราก็จะมีตัวรถทดสอบให้ลูกค้าทดลองขับนะครับ จะเป็นรุ่นท็อปเลย ลูกค้าสามารถแวะเข้ามาได้นะครับ ส่วนใครสนใจโปรโมชั่นดีๆนะครับ สามารถติดต่อเซลแบ็กได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ